แบบ breakfast แบบนี้นะ ก็คือเราสั่งเอาเป็น à la carte สั่งได้
เส้นหมี่ ชิมทุกอันอะชิมของเพื่อนด้วย
ชิมของเพื่อนเถอะเฮ้ย
อันไหนดี
เฮ้ยไม่ดี
โจ๊กในดงหมี่ครับ
โจ๊กนะครับ มองเห็นไหมเนี่ยตากล้อง มองเห็นที่เนี่ยถ้าเช็คอินเวลาไหนก็เช็คเอาท์เวลานั้น เก๋ เขย่าด้วยเฮียเฮียต้องเขย่าด้วย <laughs> ไหนคะ โอ้ยยาดา มันดินสอหรืออะไรเนี่ย
นี่เข้าไปแบบมีด้ามจ้า
มีด้าม
นะคะเรามาอยู่ที่
โรงแรมพญานะคะ บรรยากาศจะเป็นแบบ คือเขาพยายามจะทำให้มันไทยๆหน่อยอะนะ นี่นะคะ บริเวณนี้ก็จะน่ารักดี เคาน์เตอร์น่ารักมากเลยอะ หาย คนตอนนี้เราจะมาดูห้องกันนะคะ คือเมื่อวานตอนมาถึงอะยังไม่มีเวลารีวิว วันนี้รีวิวเลย แต่ในห้องอาจจะ โอเคค่ะ เรามารีวิวห้องกัน ตอนนี้นะคะ เราเข้ามาถึงอยู่ในห้องแล้วนะ ก็คือเป็นห้องแบบ standard ของเขานะคะ ตอนที่เรามาห้องที่เป็นอ่างอาบน้ำมันไม่ว่างนะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูกัน เริ่มต้นจากมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมที่มี กระจกแล้วก็มีอ่างนะคะ เขาจะอยู่ข้างนอกนะ เข้ามาถึงจะเจอ อันนี้เราเข้ามาใช้ห้องแล้วนะ มันก็เลยมีของมีพวกแบบ ที่แขวนผ้าอะไรเงี้ยเขามีแบบ ตัวชุด ที่ใส่อาบน้ำไว้ให้เราด้วย2ชุด แล้วก็ในลิ้นชักจะเป็น ไดร์เป่าผมปึ้ม ตรงนี้เป็นมุมชากาแฟนะ มองเห็นไหมเนี่ย ตากล้อง มองเห็น เป็นมุมชากาแฟนะคะ แล้วก็มี แบบในห้องมีแบบน้ำดื่มแล้วก็ตู้เย็นอยู่ตรงนี้นะ เซฟมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าไม่ใช่เซฟลิ้นชัก ลิ้นชัก ก็เป็นทีวีที่วางของ แถมเด็กมาให้1คน ในห้องมีแถมเด็กทำไมมันเละตุ้มเป๊ะอย่างเงี้ยลูก มันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องเป็นอย่างนี้ แล้วมันจะเป็นหมู่ตึกที่ล้อมรอบกันมานะคะ ห้องจะตกแต่งแบบสไตล์ไทยๆไม้ๆทั้งคู่ ข้อดีที่นี่คือข้อด คือมีปลั๊กไฟเยอะมาก เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำจะมี rain shower นะ แล้วก็มี shower แต่ shower ที่เนี่ยมันเป็นแบบต้องถืออาบอะ เดี๋ยวพานี่คือ จะเอาพวก amenity มาแขวนไว้อย่างนี้นะคะ แขวนไว้ข้างประตูทางเข้าเลย ก็โอเคอยู่นะ
เดี๋ยวเราจะ
พาไปที่ห้องอาหารเช้ากันนะ ห้องอาหารเช้าจะอยู่ตรงบริเวณล็อบบี้เลยนะคะ แล้วก็ข้อดีของที่นี่คืออาหารเช้าอ่ะกินได้ทั้งวันนะ มันมีความเก๋ตรงนี้แหละ แล้วก็ที่เนี่ย ถ้าเช็คอินเวลาไหนก็เช็คเอาท์เวลานั้น เก๋ ไปดูไปดู มีความกาแฟดริปอยู่ตรงนี้ นี่เป็นโซนที่นั่งนะคะ มีหลายโซนเลย นี่เป็นโต๊ะของเรา คือที่เนี่ยเขาจะเป็นเมนู แบบ breakfast แบบนี้นะ ก็คือเราสั่งเอาเป็น à la carte สั่งได้ สั่งได้ทุกอย่างเราอ่ะสั่งมาเป็น French toast นี่ French toast นะคะ
แล้วเราก็สั่งเป็นไข่กระทะ มีโจ๊กด้วย แล้วก็มีหมี่ด้วย
มันเยอะเกินไปแล้ว เรามากันหลายคน
เราเคลียร์แล้ว
นี่ American Breakfast โดนคำสั่งมาว่าให้กินไก่กระทะก่อน แล้วใส่ซอสไหมเนี่ย ใส่ซอสไหมเนี่ย จืด เพราะว่าไม่ได้ใส่ซอส อร่อยดี นี่ดีกว่ากินนี่ดีกว่า นี่เป็นโยเกิร์ตกับ French toast อันนี้ดี เส้นหมี่
ชิมทุกอันอะชิมของเพื่อนด้วย
ชิมด้วย ชิมของเพื่อนด้วยส้อมยังไม่ได้ใช้ส้อมยังไม่ได้ใช้ เฮ้ย อันนี้ดี เฮ้ยนี่ดี คือหอมมาก หอมมาก
อันนี้ของเราพอรู้ว่าดีเราจะไม่แบ่งแล้วนะ
อันนี้ดี เลย
โจ๊กในดงหมี่ครับ
โจ๊กนะครับ โหร้อน โจ๊กอ่ะ มันจะเป็นแบบโจ๊กฮ่องกงอ่ะ มันจะมีความเนียนๆหน่อย มันจะไม่ใช่โจ๊กแบบโจ๊กไทยที่เป็นเม็ดอ่ะ
ไอ้ยะอันนี้ดูน่าสนใจกว่าไหม
แล้วก็สุดท้าย ละชีวิตฉันเยอะเกินละ คือไปทุกที่ต้อง test egg Benedict ของทุกที่นะคะ มาดูกันว่าแหวกแล้วไปไหมเตรียมตัว 3 2 1 ไป นี่ เป็นไงอย่างเยิ้ม
อ่ะ
อันนี้คือ
ซูมในความเยิ้มเข้าไปอ่ะ
จะบอกว่า egg Benedict ของที่นี่ ถือว่าทำมาใช้ได้ เยิ้มเชียวชิม ให้ผ่าน
อ่ะซูมหน้าซูมหน้า
ให้ผ่าน ซอสมีรสเปรี้ยว ไข่ขนมปังมากรอบๆอ่ะ ดี รอบเดียวพอ นี่ให้พี่อุ๋ม พี่อุ๋มมีอะไรกินมั่ง พี่อุ๋มกินสลัดเหรอ
สลัดผักค่ะ
มีสลัดเนาะ แล้วเขาก็มีโซนแบบซูชินะซูชิ นี่ มีอีกอย่างหนึ่งที่เด็ดที่นี่นะ เขามีชา blend เป็นของที่นี่เองด้วย signature เป็นชาพญาก็คือของที่นี่ base เป็นชาอัสสัมนะ คือดี แต่เราว่าอันนี้เขาดี เขาเป็น green tea Earl Grey มันจะเขียว มันจะมีความเขียวแบบกลิ่นมัน fresh กว่า Earl Grey ปกติที่ base ด้วยชาดำหรือชาแดง
ดูมีความรู้
ดูมีความรู้ มั่วล้วนๆ
ดมเป็นน้ำหอม
เรามาอยู่ที่ชั้น 8 นะ เดี๋ยวจะพาไปดูโซนที่เป็นสระว่ายน้ำของเขาตามมา จริงๆเขามีสปาด้วยนะ แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไป ที่นี่เขามีฟิตเนสด้วยนะ เป็นฟิตเนสเล็กๆมันอยู่ตรงนี้ พามาดูฟิตเนสด้วย จุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มน่ารัก มีเครื่องอยู่ประมาณ3เครื่องถ้วน เสียงอะไรอ่ะ ไปดู ไหนคะ โอ้ยยาดา นี่นะคะเป็นการ